สวัสดีนะคะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวค่ะ <laughs> สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะคะ ทั่วโลกทั่วประเทศ โอ้ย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  ผู้ใดนะ ออกกำลังกายทุกมื้อทุกมื้อค่ะนะคะ อากาศมันบ่ค่อยดีเนาะค่ะไอคอกไอแคกไอกระดอกกระแดกประมาณนี้นะคะพี่พลอยก็ไอเพิ่นก็ไอนะคะ แต่ว่าก็บ่หลายดอกนะคะ บอกให้ไปหาหมอไปหาหมอก็บ่คือเก่าน่ะมันก็บ่ได้มีหยังเนาะนะคะ เพิ่นก็ออกกำลังกายทุกมื้อทุกมื้อนะคะออกกำลังกายแบบนี้แหละ ออก20นาทีแดอย่างประมาณนี้นะคะ10นาที20นาทีทุกมื้อ มันก็โอเคอยู่นะคะ นะคะ เป็นจังไดแด่ค่ะเมื่อวานนี้นะคะ พี่บอยก็นะคะ รู้สึกว่าน้องลา ก็ไปทำบุญเมื่อวานนี้เมื่อวานโตก็รับบุญนำกันเนาะได้บุญนำกันนะคะ FC น้องลาเนาะเพราะว่าสาธุบุญนำกันเด้อค่ะนะคะ FC นะคะเมื่อวานนี้น้องไปวัดป่ามหาโชคนะคะวันนี้ว่าน้องไล่ตัวเตียงเนาะนะคะ เจ้าว่าน้องไล่ตัวเตียงยังไม่ได้ไล่แต่กี้พี่พลอยเบิ่งแล้วบ่ได้ขึ้นไล่นะคะ เมื่อวานนี้พี่พลอยก็ไปเบิ่ง <laughs> เขาไปเบิ่งช่องป่าร้องเนาะนะคะ เขาไปเบิ่งช่องป่าร้อง แต่ว่าพี่พลอยก็เข้าบ่ได้ช่องป่าร้องไม่รู้ว่าเป็นอีหยังนะคะ เข้าไปเขาก็บ่เห็น แต่ว่า FC เห็นพลอยนิตาค่ะนะคะ เห็นพลอยนิตาแต่ว่าป่าร้องบ่เห็นพลอยบ่จักว่าเห็นจังใดนะคะก็บ่ว่ากันเด้อค่ะนะคะป่าร้องเพิ่นก็รุนแรงอยู่นะคะ ตอนนี้เนาะเพิ่นก็ปกป้องลูกสาวเพิ่นเพิ่นรุนแรงอยู่นะคะ กระจ้างเขาค่ะนะคะ เพราะว่าแต่รู้สึกว่าแอดธวัชชัยเพิ่นก็บ่อยากให้รุนแรงนะคะให้ป๋าร้องอยู่ป๋าร้องเพิ่นก็ ด่าสะใจแล้วล่ะนะคะด่าช่องช่องหนึ่งที่อยู่เมืองนอกนะคะสะใจแล้วล่ะมันก็ยังก็เด็กปัญญาอ่อนอีหลีนั่นน่ะสร้างเขานะคะ แล้วก็มีพี่พ่อก็เข้าไปฟังนะคะฟังเบอฟังย้อนหลังนะคะโอ้ป๋าร้องเพิ่นก็สะใจดีนะคะ แต่ว่าก็บ่อยากให้ ว่าไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ มันก็เจ็บแสบไปจนถึงกระดองใจแล้วนะคะก็หยุดไปซะนะคะบ่ต้องไปสนใจนะคะก็คือว่าเขาเฮ็ดแบบนี้เขาก็แบบ เขาบ่มีคอนเทนต์เนาะแล้วเขาก็เฮ็ดแบบเหมือนลิงหลอกเจ้านะเขาก็เฮ็ดรอแลรอแลหัวเราะแฮ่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 เหมือนคนที่บ่เต็มบาท <laughs> ก็สร้างเขาก็อยากเฮ็ดอีหยังนะคะก็สร้างเขานะคะก็ปล่อยเขาเด้อป่าลองนะคะพ่อก็เข้าไปเบิ่งหน่อยหนึงพ่อก็เลยออกมาพ่อว่ามาไล่สาระนะคะ แล้วที่นี่แล้วก็มีคอมเมนต์เมนต์หนึ่งเห็นมันอ่านนะคะ บอกว่า ไอ้คอมเมนต์ในพวกนั่นแหละนะคะไอ้พวกคีย์บอร์ดนั่นแหละนะคะสองสามตัวนั่นแหละ ไปฟังว่าแอดธวัชชัยตั้งอีเหี่ยวบ่ให้อีเหี่ยว <laughs> บ่ให้อีเหี่ยวไล่ตดว่าซั่นเด้ว่าหาว่าแอดธวัชชัยสั่งพลอยนิตานะคะ ว่าบ่ให้มีป๋าร้องนะคะ มีพลอยนิตาบ่ให้ไล่ตดว่าซั่นเด้นะคะแอดธวัชชัยสั่งว่าซั่นเด้แอดธวัชชัยก็สิมาสั่งอีหยังนะคะแอดธวัชชัยก็สิมีสิทธิ์มาสั่งอีหยังเฮาแอดธวัชชัยเพิ่นเว้าแบบนี้เพิ่นบอกให้ลดความรุนแรงลงหน่อยนะคะป๋าลองนะคะป๋าลองนะคะ แบบช่องพ่อนิตาเมื่อนั้นพ่อนิตาดาวตัดใจเลยนะคะ แต่ว่าพ่อก็บ่เว้าแล้วล่ะบ่ด่าแล้วล่ะขี้คร้านด่าว่าด่าแค่นั้นมันก็เจ็บใจแล้วเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันก็เจ็บใจฝังไปในอกมันแล้วล่ะนะคะด่าแค่นั้นพลอยก็บ่ด่าแพ้พลอยบ่แม่นคนด่าค่ะนะคะ ญาติพี่น้องพ่อแม่สั่งสอนมาบ่ให้ด่าคนนะคะถ้าตัวบ่พอใจตัวก็ย่างหนีซะเขาก็เว้าคำนี้เนาะ นะคะเขาก็ว่าแจ้งป้าออกกำลังกาย <laughs> ฟังเพลงนำอย่างน้ำนะคะเขาบอกว่าบ่พอใจอีหยังนะคะถ้าตัวบ่พอใจอีหยังก็ย่างหนีออกมาซะเขาว่ากันกับมันก็ถูกต้องเนาะนะคะบ่สนใจ แต่ว่าแอดธวัชชัยเขาบอกว่าให้ลดความรุนแรงหน่อยนะคะ ป๋าลองนะคะแม่พลอยนิสาอย่างประมาณนี้เนาะเพิ่นอาจจะเว่าประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันเอาไปเขียนว่าแอดธวัชชัยสั่งไอ้ปากดำว่าแต่ในเว้าคำนี้เนาะมันสั่งไม่ให้อีเหี่ยวไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ไม่ให้ป๋าลองไลฟ์สดว่าแต่เดี๋ยวมันว่ารู้มันเว้ารู้ความเปลี่ยนแปลงของมันนะคะ แอดธวัชชัยเพิ่นก็บอกว่าแม่พลอยป๋าลองให้ลดความรุนแรงลงหน่อยนึงเราไม่ต้องไปสนใจก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันเอาไปเปลี่ยนเรื่องนะคะกันยังว่านะพวกยุแย่เนาะนะคะดูแลแย่ตะแคงรั่วนะคะ ชีวิตมันก็บ่เลยบ่มีความสุขจังซี่นะกระจางมันเถอะบ่ได้ไปสนใจเพราะก็บ่ได้เข้าไปเมื่อวานนี้เข้าไปเท่านั้นน่ะนะคะก็มีซุ่มผู้เฒ่าผู้เฒ่าหัวลอกันนะคะบ่มีความหมายอย่างเลยนะคะ หัวลอกันนะคะ เอาแบบนี้ก็แล้วกันเนาะนะคะ FC นะคะ เราก็ต้องไปสนใจนะคะ เราโฟกัสไปที่น้องลาอย่างเดียวนะคะ นี่นะคะ MV น้องกติทายวันที่ประมาณ26นี่แหละนะคะ26ประมาณวันอาทิตย์มื้ออื่นนี่แหละนะคะน้องก็สิไปถ่าย MV เนาะนะคะ แล้วก็อาจจะปล่อยประมาณวันที่สิ้นเดือนหรือว่าจังใดสักอย่างหนึ่งเนาะนะคะ คิดว่าประมาณนั้นนะคะ อาจจะปล่อยประมาณสิ้นเดือนนะคะ พวกเราก็ไม่ต้องไปสนใจกับ FC พวกเราก็อยู่กับน้องหลาเนาะตัวก็แบบว่า สนใจอย่างเดียวนะคะ เตรียมนะคะถ้า MV น้องออกมาตัวกับปันเพลงน้องนะคะ จากใจหลาน้อยเนาะนะคะกับปันเพลงน้องเราที่นี่นะคะ แล้วก็ซิงเกิลต่อไปเนาะนะคะฮักผู้เบา ฮักผู้เบาเฒ่าแม่นบอกนะคะ แต่ว่าก็ยังบ่ได้อีหยังนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็พ่อแม่ก็ช่วยกันนะคะช่วยค่า MV นะคะ แล้วก็ช่วย ทำบุญนำกันนะคะตัวบ่ได้สนใจค่ะนะคะ เพราะว่าเรื่อง MV น้องนะคะ มันก็เป็นเพลงของพวกเขาอยู่แล้วนะคะคนละ100 200นะคะก็ช่วย FC ก็ช่วยกันดีดีนะคะ พลอยเบิ่งแล้วนะคะว่าพลอยมีความสุขค่ะนะคะ เวลาน้องขึ้นไลฟ์ MV ถึงพวกเขาบ่หลายนะคะ MBA FC ก็ยังแลนไปหาน้องหลาคุยกับน้องหลาน้องหลาก็ออกมาไลฟ์สดนะคะ คุยกับ FC นะคะบางเทื่อมันหลายนะคะ แบบว่าเรื่องอย่างไม่ประดังเข้ามาประนะแล้วก็ก็แบบน้องหลาก็ดีใจนะคะห้องไห้อย่างประมาณนี้น้ำตาซึมนะคะ เอาก็เฮ็ดให้พ่อแม่น้ำตาซึมเมื่อนั้นพี่พลอยนิสาก็น้ำตาซึมค่ะนะคะ แบบว่านะคะชีวิตน้องหลามันเป็นจังซี่เองเนาะนะคะก็เว้า กันขึ้นมาน้ำตาซึม <laughs> นะคะแต่นี่นะ FC ก็มีความสุขค่ะนะคะ เพราะว่าน้องหลาขึ้นไล่เนาะขายบัตรขายปีบัตรปีน้องหลาก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ100กว่าใบแล้วนะคะเมื่อยแล้วนั่งแล้ว นั่งแล้วนะคะ นั่งแล้วนะคะ ค่ะ บ่เป็นหยังเนี่ย เพิ่นสิเฮ็ดของเพิ่นอยู่ซุมื้อเนี่ย ชีวิตของพี่พลอยนิสากับป๋านะคะ ก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีกะเถียงกันแด่ เถียงกันแด่ก็คือว่าแบบเว้ากันบ่ฮู้เรื่องประมาณนี้นะคะ เถียงกันคำสองคำก็เงียบนะคะ เพราะนิสากับป๋าบ่เคยทะเลาะกันนะคะ มีแต่ว่าก็งอนกันแด่บึดหนึ่ง บางเทื่อแบบเขาเถียงพลอยบ่ทันนะคะ พลอยเว้าขึ้นเขาเถียงพลอยบ่ทัน เขาก็หัวเราะ พอหัวเราะแล้วพลอยก็หัวเราะ ตัวมันขำนะคะ เถียงบ่ทันกันนะ <laughs> เถียงบ่ทันกันคือว่าเว้ากันบ่ค่อยฮู้เรื่องนะคะ ก็อหย่างละภาษาอหย่างนี่ล่ะคำนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเนาะนะคะ พวกเราก็มีความสุขเนาะนะคะ สนับสนุนกันต่อไปเด้อนะคะ เดี๋ยวน้องหล่าถ่าย MV แล้ว เดี๋ยว MV ออกมานะคะ จากใจหล่าน้อย เฮาก็ช่วยกันปั่นเพลงน้องเด้อนะคะ ลำละครวอนแฟนตอนนี้นะคะ 200,000 กว่าแล้วนะคะ 200,000 กว่าเท่าใดระบุนะคะ ก็ยังที่ยอดวิวก็ยังที่แล่นไปเรื่อยๆเนาะนะคะ เดี๋ยวโตเตรียมปั่นเด้อค่ะนะคะ จากใจหล่าน้อยเนาะนะคะ ของอาจารย์ต้อมเนาะนะคะ เอฟซีนะคะ แล้วก็ซิงเกิลต่อไปก็มีแบบว่าฮักผู้บ่าวเฒ่าประมาณนี้เนาะ โอ้ย สะอึกนะคะ ป๊าก็ไอนะคะ ไอน้อยๆนั่นแหละ บ่หลายดอกนะคะ แต่ว่าให้ไปหาหมอก็บ่ไป ว่าหาหมอก็คือเก่า ว่าจะได้ฉีดยา แต่เพิ่นก็กินยากินหยังอยู่นะคะ อันนี้แหละนะคะ ยาแก้ไอได้หยังได้ประมาณนี้เนาะนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อๆแม่ๆนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเฮ็ดงานก่อนนะคะ เบิ่งคลิปให้พี่พลอยนำเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ